ผมชื่อนายแพทย์พันลบโพธิพฤกษ์นะครับ ก็เป็นผู้ชำนาญการทางด้านโรคเด็กและโรคหัวใจเด็ก ทุกคนมีโอกาสเป็นโรคหัวใจทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อทุกคนรู้ว่าจะเป็นโรคหัวใจเนี่ย เราหาทางไม่ให้มันเป็นไม่ดีเลยในขั้นแรก ไม่ใช่ว่ารอมันเป็นแล้วมาแก้ปัญหา ซึ่งมันจะสิ้นเปลืองมากเลย ในโลกเนี่ยมีคนเป็นโรคหัวใจมากมายเหลือเกิน เพราะฉะนั้น ถ้ามีทางที่จะหลีกเลี่ยงโรคนี้ได้ ก็ถือว่า ควรจะต้องทำทุกคนนะว่าการใช้สินค้า หรือผลิตภัณฑ์ซึ่งมันน่าจะทำให้เกิดประโยชน์ แล้วไม่เป็นโรคหัวใจได้ หรือว่าเป็นแล้ว ช้าลงไม่ไม่ได้เป็นตามที่ควรเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นั้นผมก็ ในฐานะที่รู้เรื่องนี้มากพอสมควรเนี่ยนะ ก็อยากจะ ให้ทุกคนได้มองเห็นความสำคัญ ของการที่จะป้องกันโรคหัวใจนี้ หรือการที่เป็นแล้วก็จะทำให้มีอาการดีขึ้นได้ โดยที่มันสินค้าตัวนี้จะช่วยทำให้ หัวใจเนี่ยมันทำงานได้แข็งแรงขึ้นและอ่อนไม่ ไม่ทำให้ เกิดปัญหามากขึ้นนะฮะเพราะโรคหัวใจหรือโรคหลอดเลือดแดงทั้งหลายเนี่ย สินค้า AGEL ได้ HRT โดยเฉพาะ HRT เนี่ยสามารถจะทำให้เกิดประโยชน์ได้ทั้งนั้น ซึ่งจะจะมีโรคของสมองโรคของหัวใจและโรคของไต เพราะนี่เป็นโรคของหลอดเลือดแดงเหมือนกันทั้งชุดนะ นั้นถ้าเราใช้ ตัว HRT ตัวนี้ อย่างน้อยหนึ่งตัวเนี่ยนะก็จะทำให้หลอดเลือดแดงเนี่ยมัน เหมือนกับมันใสสะอาด เหมือนกับท่อน้ำซึ่งมันไม่มีปัญหา หลอดเลือดหลอดเลือดแดงก็คือท่อเหมือนท่อน้ำจะส่งอาหารส่งให้กับเซลล์ทุกคนทุกส่วนของเซลล์ของร่างกาย ถ้าถ้ามันคล่องตัวดีไม่มีอะไรติดขัด ร่างกายของเราจะสมบูรณ์แข็งแรง แต่ที่เป็นปัญหากันเนี่ยเพราะว่าหลอดเลือดแดงเมื่ออายุมากขึ้นแล้วเนี่ยมันจะเสื่อมลงแล้วแคบลงและในที่สุดก็อาจจะทำให้เลือดไหลผ่านไม่สะดวก หรืออุดตันไปเลยเนี่ยทำให้เกิดปัญหา โรคหัวใจโรคสมองก็เป็นเพราะอย่างนี้แหละ ถ้าเราป้องกันไม่ให้มันเกิดได้ ก็ควรจะต้องลงทุน สำหรับคนที่ยังไม่มีอาการหรือว่าอาการยังน้อยอยู่เนี่ยนะก็ควรจะทานแค่หนึ่งซองก็พอวันละครั้งจะที่จริงมันทานเวลาไหนก็ได้ แต่บางท่านทานแล้วอาจจะง่วง เพราะนั้นก็ทานกลางคืนหรือตอนเย็นๆจะได้หลับสบาย แต่ถ้ามีคนมีอาการค่อนข้างมากแล้วเนี่ย ก็ไม่จำกัดนะจะทานสอง สาม สี่ ห้า หกก็ไม่เป็นไร เพราะมันไม่ก็ไม่ไม่ได้ก่อให้เกิดอันตรายใด แต่ตัวเนี้ยมันจะทำให้หลอดเลือดทำงานได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นผิวหน้าจะเปล่งปลั่งเลือด เลือดที่สูบฉีดไปที่ผิวหนังก็ดีขึ้นหน้าตาก็จะดูสดชื่น ดูเป็นสีชมพูอะไรเงี้ย มันก็เหมือนกับว่าเอ้ยไปทำให้สีมันดีขึ้นหรือเปล่านะเป็นเพราะหลอดเลือดมันดีขึ้น ครับ